โอเคก็ในที่สุด Call of Duty Black Ops Cold War ก็เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามันจะต้องเข้าไปเล่นยังไงก็มาดูที่หน้า Battle.net นะฮะ คือตอนนี้ถ้าเราอยู่หน้า Battle.net ของคนที่ไม่เคยมี Black Ops ไม่เคยเล่นเลย ตรงนี้มันจะไม่มีขึ้นให้เราดูนะครับ เราต้องเข้าไปหาที่เกมทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเลือกที่เกมทั้งหมดตรงนี้ เลือกหา Call of Duty Black Ops Cold War กดเข้าไป แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะฮะ ให้เราดาวน์โหลดได้ที่ด้านนี้เลยสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันสามารถกดเล่นได้เลยนะครับผม เราก็กดเล่นไป แล้วก็รอมันสักครู่ โอเคก็พอเข้ามาอยู่หน้าตัวเกมนะฮะ เราก็จะมาเห็นด้านซ้ายมือจะเป็น Call of Duty Black Ops Cold War นะฮะ แล้วก็อันกลางจะเป็น Call of Duty Warzone อันนี้เปิดให้เล่นฟรีนะ แล้วก็อันต่อไปเป็น Call of Duty Modern Warfare ตัวนี้ต้องซื้อนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อตัวเกมก็จะไม่มีตัวนี้ให้เล่นนะครับ ที่มีให้เล่นฟรีตอนนี้ก็จะเป็น Warzone แล้วก็ Black Ops ตัวนี้ โหมดการเล่นแต่ละอย่างก็จะมีของลุงมันเป็นตัวเต็ม ไม่รู้ว่าไอ้อันแรกเนี่ยมันจะเปิดให้เราเล่นหรือเปล่า โหมดแรกจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม แล้วก็โหมดที่ 2 เป็นโหมด multiplayer ตัวนี้จะไปยิงกับผู้เล่นปกตินะครับ โหมดที่ 3 League Play ตัวนี้ก็ไม่มั่นใจว่าจะเปิดให้สายฟรีเล่นหรือเปล่า อาจจะไม่มีนะครับ โหมดต่อไปซอมบี้โหมดนี้เปิดให้เล่นแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ multiplayer ก่อนแล้วกันนะฮะ ในส่วนของโหมด multiplayer หลักๆเลย คือเอาไว้เก็บเลเวลปืนนะครับ แล้วก็ทำ quest ต่างๆของปืน ล่าสุดที่เราควรทำก็คือ quest นี้ครับ Hunt for Adler ใน Cold War นะครับ ก็จะมีให้ทำ3 quest ด้วยกัน quest แรกก็จะเป็น quest นี้ ใน Cold War ให้เราเล่น 7 เกมในด่าน Diamante เอาสำเนียงหน่อย เอาสำเนียงหน่อย เขาอุตส่าห์เอาเข้ามาให้เราเล่นใหม่ มันก็จะเป็นด่านหิมะนะครับสำหรับวิธีการเข้าไปเล่นก็ให้เรามาที่หน้าล็อบบี้นะครับ แล้วก็มาที่ด้านซ้ายอันที่ 2 มันจะเขียนไว้ครับ Diamante 24/7 เข้าไปเล่นแผนที่นี้ 7 รอบ quest ก็จะผ่านนะฮะสำหรับ quest แรก เดี๋ยวเรามาดู quest ต่อไปครับ quest ต่อไปใน Cold War ให้เราฆ่าศัตรู 25 ตัวในขณะที่เราเปิดใช้ Spy Plant Half หรือว่า Field Mix นะครับผม ถ้าเราเปิดใช้แล้วเราไปฆ่าศัตรูได้มันก็จะขึ้นภายในเวลาที่ Spy Plant ทำงาน หรือว่า Half ทำงาน หรือว่า Field Mix ทำงานอยู่ แล้วก็เดี๋ยวลุงพาไปดูว่า Spy Plant Half แล้วก็ Field Mix เป็นยังไงนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ Weapon นะฮะ แล้วก็ไปเลือกที่ Score Streak Spy Plant ก็จะเป็นตัวนี้ครับ อันที่ 3 ให้เรากดใช้ไปด้วยนะฮะ กดไปหนึ่งที มันจะขึ้นอยู่มุมด้านขวาตรงนี้ อันนี้คือเราสามารถใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ Half Half จะเป็นตัวหลังสุดนี่เลย Half จะเป็นตัวนี้ เวลาเราจะใช้เนี่ย ถ้าเราทำ damage ได้ถึง 1,000 damage มันจะขึ้นให้เราใช้ได้นะครับ อันที่ 2 ก็ 2,500 damage มันถึงจะขึ้นให้เราใช้ แล้วก็อันที่ 3 6,000 damage ถึงจะใช้ได้ อันแรก Spy Plant มันจะเหมือนกับ UAV ใน Warzone ครับผม เวลาเรากดใช้มันจะค้นหาศัตรูที่อยู่ในแผนที่ทั้งหมด แต่ถ้าศัตรูใส่ Ghost ก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ Half มันอาจจะไม่ได้ชื่อ Half นะ แต่ลุงเรียกมันว่า Half ตัวเนี้ย อารมณ์มันคล้ายๆกับ Advanced UAV ครับ เวลาเรากดใช้ ถามว่าคุ้มไหม6กับ 6,000 damage ลุงว่าไม่คุ้มอะครับ จริงๆ ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ ตัวสุดท้าย Field Mix นะครับ ให้เรามาที่ Weapon แล้วก็ Create a Class เลือกอันไหนก็ได้ เข้ามาดู แล้วก็ Field Mix มันจะอยู่ที่ตรงนี้ฮะ นี่นี่นี่ด้านขวาที่ Field Upgrade แล้วเรามาเลือกที่ Field Mix อารมณ์ของ Field Mix ก็คือเหมือนกับตัวดาวเทียมเล็กๆอ่ะ แล้วก็ให้เราโยนลงกับพื้น แล้วมันจะมีเรดาร์ขึ้นที่แผนที่ ก็คือถ้าศัตรูมาใกล้ๆในวงล้อมของ Field Mix เนี่ย เราจะเห็นเป็นจุดสีแดงๆเหมือน UAV เลย เดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปนะครับสำหรับ quest ที่ 3 นะครับ ก็ใน Cold War ให้เราใช้ perk Assassin Perk แล้วก็ใช้ Kill Streak ฆ่าศัตรู 25 ตัวสำหรับ quest นี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลย ให้เรามาที่ Weapon นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Score Streak เลือก Kill Streak ที่เราจะเอาไปใช้นะครับ อะไรก็ได้ถ้าให้แนะนำก็จะเป็นตัวนี้ครับ Sentry ใช้เป็นตัวนี้ไปก็ได้นะครับ จะเอามาใส่แทนอันกลางอันที่ 2 ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแพด1,800 damage แล้วก็อันต่อไปอ่ะไอ้ warp เนี่ยเราเอาออกก็ได้ แล้วก็ใส่อย่างอื่นไปแทนก็ได้นะฮะ สมมุติ 1,800 damage ใช่ไหม เรามาใส่นาปาล์มได้ไหมอ่ะ เราใส่นาปาล์มไปก็ได้นะครับ 2,500 damage ก็คือพกไปสัก 2 อันสำหรับใครที่จะทำแบบ 3 quest ทีเดียวเลย ลุงแนะนำให้พกไปแบบนี้นะครับ ปืนจะเป็นปืนอะไรก็ได้นะครับผมเอาที่เราถนัดที่สุด แล้วก็ไปยิงศัตรูได้ง่ายที่สุด อันที่ 2 ที่ควรพกไปเลย Field Mix อันนี้ต้องพกไปเลยนะฮะ เพื่อที่เวลาเราทำ quest มันจะได้ขึ้นทั้งหมดเลย 3 quest แล้วก็ perk เราสามารถใส่ได้ถึง 6 perk ด้วยกันนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ perk Greed เราต้องเลือก perk Greed อันนี้ไปนะฮะ มันจะใส่ได้ทั้งหมด 6 perk ด้วยกัน แล้วก็ quest ที่ 3 มันให้เราใส่ perk Assassin ไปก็คือ perk ตัวนี้ อันนี้คือเราใส่ไปแล้ว Field Mix เราก็เอาไปแล้ว ที่เหลือก็คือเราไปยิงศัตรูแล้วให้มันได้ kill streak ถ้าเราเล่น map นี้ได้ 7 รอบแล้วฆ่าศัตรูได้ครบ 25 ตัว แล้วก็ใช้ killstreak ฆ่าศัตรูครบ 25 ตัวในภายใน 7 รอบ เราก็สามารถทำ quest Hunt for Adler ผ่านแล้วนะครับ แล้วพอ quest Hunt for Adler ผ่าน เราก็จะได้ไอ้ skin ตัวละครของ Adler ตัวนี้มาสำหรับ skin ตัวละครของ Adler นะครับ ถ้าเราทำใน Cold War ผ่านใน Warzone เราก็สามารถเอาไปเล่นได้เหมือนกันนะครับสำหรับ quest Hunt for Adler ก็มีเท่านี้สำหรับวิธีการทำลายปืนในโหมด multiplayer ก็ให้เราเข้ามาที่ Weapon นะ Edit Class Gunsmith แล้วให้เรามาเลือกที่ตรงเนี้ยอันที่ 2 อันกลางเนี่ย แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ Camo นะครับ quest แรก ตรงนี้กดเข้ามา จะมีให้เราทำทั้งหมด 5 quest ด้วยกันนะครับ ก็คือไล่จากอันแรก อันที่ 2 อันที่ 3 อันที่ 4 อันที่ 5 เรามาดูที่อันสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า quest ที่ 1 2 3 4 มันก็เหมือนกันเลย quest แรกให้เราฆ่าศัตรูทั้งหมด 300 ตัวนะครับ quest นี้ก็ไม่มีอะไรแค่ยิงศัตรูอย่างเดียวให้ครบ 300 ตัว quest ต่อไป quest ที่ 2 ครับสำหรับ quest ที่ 2 นะครับ ให้เรายิงฆ่าศัตรูโดยการยิงหัวให้ครบ 100 ตัวนะครับ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ต่อไป quest ที่ 3 ครับผม quest ที่ 3 นะครับฆ่าศัตรู 5 ตัวโดยไม่ตายให้ครบ 20 ครั้งนะฮะ quest นี้มันจะยากอยู่นิดนึงนะ ลุงแนะนำให้ไปทำโหมดธรรมดาแล้วกัน อย่าไปทำโหมด hardcore เลย ถ้าโหมด hardcore มันโดนนัดเดียวเราก็ตายแล้ว ให้ไปทำโหมดธรรมดาดีกว่า ยิงให้ครบ 5 ตัว แล้วเดี๋ยวไปดู quest ต่อไป quest ที่ 4สำหรับ quest ที่ 4 นะครับฆ่าศัตรู 50 ตัว โดยการยิง long shot นะครับ long shot ก็คือยิงจากระยะไกลสำหรับปืนพวก AR พวกอะไรเนี่ย น่าจะระยะสักประมาณ 40 เมตร นี่ก็น่าจะขึ้น long shot แล้วมั้ง อันนี้ลุงไม่มั่นใจนะ แต่ก็คือยิงให้มันขึ้น long shot แล้วกัน quest ต่อไป quest ที่ 5 ครับผม quest ที่ 5 นะครับฆ่าศัตรูที่โดน UAV สแกนเจอให้ครบทั้งหมด 75 ตัวด้วยกันนะฮะ ถ้าทำใน Warzone ก็เปิด UAV นะฮะ แต่ถ้าทำใน multiplayer ของ Cold War ก็เปิด Spy Plant ประมาณนี้ quest ต่อไป quest ที่ 6 quest ที่ 6 ยิงศัตรูที่อยู่หลังที่กำบังให้ครบ 50 ตัวนะฮะ ก็คือ quest เนี้ยยิงศัตรูที่มันอยู่หลังที่กำบังก็ได้ หรือว่าศัตรูที่อยู่เลยหัวเราอ่ะอยู่บนหัวเราก็ได้ quest นี้ลุงรู้สึกว่าลุงเคยทำแล้วมันแบบเหมือนมันอยู่ชั้น2อ่ะแล้วลุงฆ่ามันได้มันก็ขึ้นนะ ลองไปทำกันดูนะฮะ quest ต่อไป quest สุดท้ายครับ quest ที่ 7 ฆ่าศัตรูแบบ double kill ให้ครบ 25 ครั้งฮะฆ่าศัตรู 2 ตัวเบิ้ล double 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 kill ฆ่าไปเรื่อยๆครับให้ครบ 25 ครั้ง quest นี้ก็จะปลดล็อกให้เรา แล้วก็สีสุดท้ายครับ camo อันสุดท้าย Mastery คือถ้าเราทำครบทั้ง 7 quest แล้วเราจะได้เป็นสีทองมานะครับผม แต่ถ้าเราอยากได้ diamond ใน AR เราต้องปลดล็อกโหมด AR ทุกกระบอกเราถึงจะได้ diamond นะครับ แล้วก็ DM Ultra เนี่ย เราต้องปลดล็อกทุกหมวดของปืน AR SMG มีด sniper คือปืนมีเท่าไหร่เราต้องปลดล็อกสีทองให้หมดทุกกระบอก เราถึงจะได้ DM Ultra มานะครับสำหรับวิธีการปลดล็อก skin ทองของ Cold War ก็จะมีเท่านี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวลุงจะพาไปดูในโหมดของซอมบี้กันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดซอมบี้กันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกด้านซ้ายมือจะเป็นด่านแต่ละด่านให้เราเลือกเล่นนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะไปจอยกับคนอื่นที่เราไม่รู้จัก แต่ถ้าเราอยากเล่น Solo ให้มาเข้าที่ Solo นะครับ แล้วมันก็จะมีด่านให้เราเลือกหลายด่านเลย ก็อย่าง Outbreak Solo Firebase C Die Machine Solo เราสามารถเลือกเล่นได้เลยครับ ถ้าเราจะเล่นคนเดียวให้เรามาเข้าตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติใครอยากจะเล่นกับเพื่อน ลุงแนะนำให้ชวนเพื่อนเข้ามาก่อนนะครับ ก็ไปที่โซเชียลแล้วก็เลือกเพื่อนกดชวนเข้ามาได้เลย สมมุติถ้าเราชวนเพื่อนไปแล้ว แต่เพื่อนเข้าไม่ได้ ลุงมีวิธีบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ให้เรากด back ย้อนกลับไป แล้วก็ไปเข้าที่ multiplayer สมมุติว่าเพื่อนเราเข้าไม่ได้นะครับ ให้เราเข้ามาในโหมด multiplayer แล้วมาชวนที่โหมด multiplayer นะครับ ให้ครบ 4 คนนะ แล้วเวลาเราจะไปเล่นโหมดซอมบี้ให้เรากด back กลับไป แล้วก็กดที่ Bring Party นะครับ ถ้ามากด Left Alone เราจะไปแค่คนเดียว แต่ถ้า Bring Party เราจะ Bring ทั้ง Party เราออกไปเลย แล้วก็มาเลือกที่โหมดซอมบี้ พอเลือกที่โหมดซอมบี้เสร็จแล้ว ให้เรามาเข้าที่ Private แล้วก็เลือกด่านที่เราจะเล่นนะฮะ ก็สำหรับโหมดซอมบี้ลุงจะบอกว่ามันสามารถเอาไว้อัพเลเวลปืนได้ทำ quest ปืนได้ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่แล้ว เราสามารถปลดล็อกปืนได้ในโหมดซอมบี้แล้วนะครับ โอเคก็สมมุติแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะปลดพั่วตัวนี้ในโหมดซอมบี้ก็ให้เราใช้มีดนะครับ ไปฆ่าซอมบี้ 50 ตัวเป็น special ซอมบี้นะครับ ให้ครบ 50 ตัว ตัวพั่วตัวนี้ก็จะปลดล็อกให้ อันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องไปฆ่าคนเลยนะ อันนี้มันจะง่ายมากเลยให้ไปทำในโหมดซอมบี้เนี่ย ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในโหมดซอมบี้นะครับ ลุงก็จะมีพวกเกี่ยวกับการอัปเกรดปืนจะมาบอกด้วยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ weapon นะฮะ เวลาเราจะเลือกปืนเราก็กด create ไปเลยนะฮะ เข้าเลือกปืนอะไรก็ได้ กดไปอันแรกก็ได้ อันนี้เป็นปืนปกติที่เราจะเอาไปใช้นะครับ แล้วก็อันที่ 2 มันจะเป็น Field Upgrade Field Upgrade ก็จะแตกต่างกัน มันจะแตกต่างกันในแต่ละอันนะครับ ลุงไม่มั่นใจว่าไอ้พวกนี้มันใช้ทำอะไรบ้าง ที่รู้ๆก็จะมีตัวนี้ Frost Blade น่าจะเป็นการแช่แข็งซอมบี้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ในระยะใกล้ๆ แล้วก็ อันนี้ Ether เนี่ยมันจะเป็นการหายตัว เวลาเรากดใช้มันจะหายตัวซอมบี้จะไม่เห็นเรา เหมือนเอาไว้ใช้เวลาที่เราใกล้ตายนะครับ แล้วก็อันต่อไป Healing Aura อันนี้ถ้าเราไปเป็นปาร์ตี้เนี่ยไอตัวเนี้ยสมควรที่จะต้องมีครับ1คน เพราะว่าเอาไว้ช่วย heal เพิ่มเลือดให้ปาร์ตี้ได้ เวลาแบบแต่ละคนเลือดเหลือน้อย ก็สามารถกดใช้ได้นะครับ อันต่อไปอันสุดท้ายอันนี้คนจะใช้กันเยอะมากนะครับ Ring of Fire Tier V ไออันเนี้ยเวลาเรากดใช้อ่ะมันจะใช้กระสุนสำรอง ยิงศัตรูได้ก็คือปกติ magazine จะมี 60 นัด แล้วกระสุนสำรองมี 300 กว่านัดอย่างเงี้ย ถ้าเรากดใช้ Ring of Fire มันจะกลายเป็นเอากระสุนสำรองมายิงนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแม็กเลย ยิงจนลูกหมดอะ่ะ แล้วก็ความแรงของ damage ปืนเนี่ย โคตรแรงเลย แล้วสามารถอัปเกรดได้นะครับ อย่างสมมุติไอ้ตัวเนี้ยลุงอัปเกรดจนถึงขั้น 5 แล้วเลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5แต่ละขั้นใช้ของอัปเกรดก็คือพวกหินต่างๆ นี่นะครับ หินประมาณนี้ แล้วหินพวกนี้ไปหาจากที่ไหนก็คือหาจากในโหมดซอมบี้นั่นเองนะครับ ถ้าเราเล่นผ่าน wave หนึ่งมันก็จะได้หินตัวนี้มา ถ้าเราจะอัปเกรด field upgrade นะครับ ให้เราเข้ามาที่ skill แล้วก็มาเลือกที่ field upgrade อย่างสมมุติ Healing ถ้าเราจะอัปเกรดขั้นแรกนะครับ มันจะใช้หิน 1 ก้อนเห็นไหมครับ หินก็จะเป็นตัวนี้ลุงมีอยู่ 15 อ่ะ กดไปถึงทีแล้วกด confirm เนี่ยนะมันจะอัปเกรดให้เราไปแล้ว อันเนี้ย ต่อไปจะเป็นอันที่ 2 ใช้หินในการอัปเกรด 2 ก้อน ลุงมี 14 อ่ะ ลุงอัพไปก่อน นี่ confirm มันก็จะอัพมาให้ประมาณนี้นะครับ ก็อัพได้ถึง 5 ขั้น หินก็จะแตกต่างกันไปว่ามันใช้อะไรบ้าง ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 คือใช้หินก้อนแรกก้อนเดียว ขั้นที่ 4 ใช้หินก้อนที่ 2 นะครับ ขั้นที่ 5 ใช้หินก้อนที่ 3 มันจะขึ้นไปทีละ step step อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ perk perk อันนี้เราสามารถซื้อในเกมได้นะครับ หรือว่าเก็บจากบอสเอาก็ได้ เวลาเราฆ่าบอสได้อะบางทีมันจะมีสุ่ม perk ให้เรา แล้ว perk แต่ละตัวมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะฮะ อย่างสมมุติอันนี้ RIP อันนี้ก็จะเป็นแบบเวลาเราน็อกเราสามารถชุบตัวเองได้ประมาณนี้ Juggernaut Juggernaut อันนี้เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดนะครับ จากปกติเลือดเรามี 100 ถ้าเราใส่ perk นี้ไปอาจจะเป็น 250 อะไรประมาณนี้นะฮะ อันที่ 3 Speed อันนี้เกี่ยวกับการ reload กระสุน จะได้รับโบนัส reload กระสุนเร็ว 15%นะครับ อันที่ 4 Quick Revive อันนี้ถ้าเรามี perk นี้นะครับ เราจะสามารถชุบเพื่อนได้ไวขึ้นนะครับ 50% perk ต่อไปก็จะเป็นอันที่ 5 อันนี้ถ้าเราใช้เนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้เรา ลุงส่วนมากลุงจะใช้อันนี้บ่อย อันนี้คือมันดีก็เลยต้องอัพให้เต็มเนี่ยครับ อันที่ 6 อันนี้เวลาเราฆ่าศัตรูได้มันจะสุ่มให้ศัตรูมาเป็นพวกเดียวกับเรา แล้วก็อันที่ 7 อันที่ 7 มันเป็น Dead Shot อันนี้คือเวลายิงหัวมันจะยิงแรงนะครับ ยิงแรงขึ้น ก็นี่นะครับ perk ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ แต่ละอย่างก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ perk แต่ละอันมันก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกับ field upgrade เลยนี่นะฮะ มีขั้นเหมือนกันเป๊ะใช้หินก็คล้ายๆกันนะครับ ต่อไปเป็นกระสุน ปืนเราสามารถเลือกได้กระสุนในเกมเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ลุงไม่มั่นใจว่ามันใช้กันแบบไหน เพราะว่าลุงไม่ค่อยได้เล่นโหมดซอมบี้เท่าไหร่ไอ้กระสุนอันเนี้ยเราสามารถไปซื้อ ในเกมซอมบี้ได้ ก็จะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด 5 อันด้วยกันนะครับ อันนี้ลุงยังไม่เข้าใจว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง ที่มีรู้ก็คือนาปาล์มอย่างเงี้ย มันจะยิงแรงขึ้นนะครับ มันจะเป็นไฟ damage แล้วก็อันนี้ Dead White Tear เนี่ย มันจะเป็นการ force ซอมบี้เหมือนกับติด stun อะไรประมาณเนี้ย ที่รู้ก็มีอยู่ 2 อันนี้เนี่ย แล้วมันก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันกับ field upgrade แล้วก็ perk โอเคครับ เบื้องต้นก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับโหมดการเล่นต่างๆของ Black Ops Cold War แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าลุงจะมาบอกเกี่ยวกับการอัปเกรดด้านในของโหมดซอมบี้แล้วกัน คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ลุงด้วยสำหรับสมาชิกใหม่ อย่าลืมนะฮะสับตะไคร้ไว้ด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.